อร่อยไหม
อ
เป่าก่อนลูกเป่าก่อนเป่า
ร่อย
ทำนิ้วดิ อร่อยแบบทำแบบไหน
อร่อ
กินอยู่กินอยู่
ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห step การเป่า
นี่นี่
step การเป่าเชฟของแท้
หายร้อนยังลูก
กินได้
step การเป่า สุดยอด
อืมเอาเห็ดเอาเห็ด
วายร้อนร้อน
คีบยากเนาะ
กลมๆอีกไหม
เป่าอีกเป่าอีก
ร้อนเหรอลูก ร้อนเหรอ หมูอะเอาหมูไหม
กว่าจะคีบได้ยาก
เอาเห็ดเหรอ เดี๋ยวแม่เป่าให้
ก้าวร้อนร้อน
โอ้โห
นี่นะครับ
อืม
ชาบูนะครับ
พ่อ
อืม
ชาบูต้มยำครับ
แป้ง
อืมอันนี้อะไรครับ นี่ชาบูน้ำดำเห็น
เดี๋ยวแม่เอาเห็ด เอาเห็ดด้วยอีก
อ
ไหม
ร่อย เฮ้ย น้ำลวก
ก้าวอร่อยไหมลูก
ป้าเบาหน่อยครับ
โอ้
ไม่เผ็ด
โอ้
ไม่เผ็ดด้วยโอเคโอเค
พี่หลักฐานชัด
เบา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 